ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีบ้านอ่าซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้เก่านะคะ ค่ะด้านหน้าก็จะเป็นสภาพที่ว่าเรารีโนเวทแล้วนะคะ ค่ะด้านข้างนะคะจากจะให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็จะเป็น อ่าสภาพบ้านหลังเก่าจะเป็นบ้านไม้แบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูภายในบ้านนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ กว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรนะคะ ลึกเข้าไปด้านข้างนะคะห้าเมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสภาพตรงหน้าบ้านนะคะ ตรง เพดานนะคะ ก็จะเป็นสังกะสีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภายในบ้านนะคะ ค่ะ ตรงระเบียงหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่สองเมตรคูณเจ็ดเมตรนะคะ ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างด้านข้าง ตีฝ้าเพดานด้วยสมาร์ทบอร์ดนะคะ ค่ะ ตรงระเบียงหน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะกว้างสองเมตรนะคะ อ่า ลึกสองเมตรนะคะ กว้างไปเจ็ดเมตรนะคะ ค่ะ มีทั้งหมดสามห้องนอนนะคะ แต่ละห้องนอนก็จะกว้างอยู่ที่สี่เมตรคูณสามเมตรนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ลักษณะการตีฝ้าเพดานภายในห้องนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะ ความกว้างก็จะเท่าเท่ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมตรงในห้องครัวนะคะ คือภายในห้องครัวตรงนี้เรายังไม่ได้ อ่า รีโนเวทใหม่นะคะ จะเป็นสภาพแบบเดิมๆเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นภายใน ภายในห้องครัวนะคะ ค่ะ ตรงนี้คือยังไม่ได้ทำนะคะ ค่ะ ตรงนี้ภายในห้องครัวนะคะ กับสภาพด้านในบ้านนะคะ ที่เราได้ รีโนเวทใหม่แล้วนะคะ ก็คือจะเห็นความแตกต่างกันมากๆเลย ค่ะ เมื่อทำใหม่ทาสีใหม่ลงสีใหม่แล้วนะคะ ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอชุดนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ